สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตกใจเลย โอ้โห สะดุ้ง <laughs> สะดุ้ง ตอนนี้อยู่ใน map Pet Simulator X นะครับ ก็อย่างที่เลยนะครับ ผมได้ปลดล็อกโซนสุดท้ายแล้วนะครับ หนึ่ง billion ฟาร์มประมาณสองวันนะครับ สองวันกว่าๆก็ปลดล็อกได้นะครับหนึ่ง โซนที่ฟาร์มอยู่นี้กับโซนก่อนหน้านี้นะครับ ต่างกันเยอะไหมก็ เออเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมได้ชั่วโมงละประมาณนะครับ ประมาณหกสิบล้าน คร่าวๆนะ ห้าสิบหกสิบล้านนะครับ ประมาณนี้ ก็ได้เพิ่มมาหนึ่งเท่าเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้ที่ฟาร์มโซนนี้นะครับ ได้ประมาณสามสิบล้านบวกลบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็หกสิบล้านบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับ อ่า คอยเมาหรือว่า boost friend ที่ ทุกๆคนรู้จักกันนะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ย สองจุดสอง บ้างนะครับ สองจุดหก บ้าง บางทีก็ drop มาเหลือ หนึ่งจุดสี่ เลยอะ ยิ่งคูณเยอะก็ได้เยอะนะครับ คูณน้อยก็ได้น้อย ห้าสิบล้าน หกสิบล้านบวกลบนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านนะครับ บวกลบ อันที่จริงเนี่ย อยากจะ สะสมให้มันครบ หนึ่ง billion นะครับ แล้วค่อยไปสุ่มทีเดียว พอได้เงินมาจำนวนหนึ่งเนี่ย มันอดใจไม่ไหวนะครับ อยากจะไปสุ่มเลยอะ วันนี้ก็เลยอัดคลิปเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มาหนึ่งร้อยล้านแล้วนะครับ ผมก็มาสุ่มนะครับ แต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ แต่สี่ร้อยล้านตอนนี้อัดคลิปเลยมา เอ่อ เปิดบูธก่อนนะ เปิดบูธก่อน เดี๋ยวจะลืม ผมว่าผม ใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อแม่เหรียญมันเด้งเข้าตัวนะครับ เอ่อ กล่องอันไหนจะแตก โอเค อันนี้ ชื่อสกอตนะครับ ถอดเลย สกอต โอเค ถอดไป แล้วก็ใส่ตัวที่มี buff แม่เหล็ก อันนี้ เอาไว้ตรงนี้นะครับ มันจะได้ดูดเหรียญนะครับ เหรียญมันจะไม่ต้องวิ่งตามตัวมานะครับ คอมมันจะได้ไม่ lag นะครับ ถ้ามันสุ่มนานๆเนี่ย เดี๋ยวเหรียญมันจะมากองอยู่แถวๆนี้นะครับ มันจะไม่เด้งเข้าตัว เอามา เปิดบูธ อย่างละใบก็น่าจะพอนะครับ รอให้บูธทำงานแป๊บนะครับ เนี่ย เห็นปะ เหรียญมันไม่วิ่งเข้าตัวนะครับ เพราะว่าตัวที่มี buff แม่เหล็กเนี่ย มันดูดเข้าตัวหมดเลยนะครับ โคตรเจ๋ว ดูดิ ดูดเข้าตัวจบจบจบเลยอ่ะ ไป บูธน่าจะทำงานแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ เปิดหัวมาก่อนเลย สามตัวแบบแจมแจม auto delete โอเค auto delete โอเค โอเค <laughs> ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ได้มาเป็น golden หนึ่งตัวนะครับ เออ นี่ ไม่ขอ mythic นะครับ ไม่ขอ mythic เลย ขอแค่เจ้าหมาป่าเนี่ย แตกมาเป็น golden เยอะๆ ทีละสาม อีกรอบ แม่ แม่ จาก สี่ร้อย ล้านเหลือ สามร้อยหกสิบ ล้านแล้วนะครับ อ่ะ auto นม ฟาร์มนานนะเว้ย เฮ้ย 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 Pixel Slime จะมาบ่อยนะ โอ้โห พอทักสามตัวมาเลย โอ้โหหัวจะปวดจัด <laughs> สามตัวติดเลยขนาดนั้นเลยฮะ พอทักเนี่ย มาเลยฮะ อ๋อ เหลืออีก สองร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับ รวดเดียวเลยปะ แบบรวดเดียวเลยอ่ะ อันที่จริงเนี่ย mythic มาก็ได้นะ เออ mythic มาก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย นุ่ม แต่ละดอกเนี่ย ขอดีๆได้ป่ะ อ๋อ golden เอ้ย golden อะไรอ่ะ <laughs> Pixel Werewolf มาเป็น golden ตัวที่สองนะครับเมื่อกี้ โอ้สติไม่อยู่กับตัวแล้วครับ ตอนนี้ลุ้นลุ้นจัด เหลือเท่าไหร่นี่เงิน โอ้โห เงินหมดยังไว้โอ้โห โอ้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านสุดท้าย ไม่นะเงินฉัน อันนี้คือเกลือฮิมาลัยใช่ไหม ที่มันเป็นสีชมพูอ่ะ เหลือจะเชื่อเกลือจะเจียด หนึ่งร้อยสี่สิบล้านสุดท้ายนะครับ ไออย่างน้อย mythic มาสักตัว ขอเลย คาดหวังเลย ขอบคุณครับ กดเองดีกว่านะครับ กดเองดีกว่า อ่ะ ทีละสาม อ๋อ อย่างดี อย่างดี อย่างดีที่ได้ golden มา อ่ะหนึ่งตัวไป หนึ่งตัวไป อือหือ เน้นเน้นจุกจุก อ่ะทีละสาม ทีละสาม โอ้โห my god Mythic จะไม่มาเลย โอ้ สามตัวติด epic ได้อีกสามตัวไหมนี่ ยังได้อยู่ อ๋อ เหลืออีกยี่สิบสามล้าน สามตัวไม่น่าจะพอ เอาได้เหรอ ตามนั้นนะครับ สี่ร้อยล้าน Rainbow Coin ใช้เวลาฟาร์มไปน่าจะ เอ่อ สิบบวกบวกชั่วโมงนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้มานะครับ เกลือฮิมาลัย เออ หลายตัวเลย แล้วก็ Pixel Wolf นะครับ ได้มา เออ น่าจะ ยี่สิบ กว่าตัวนะครับ ยี่สิบ ตัวนิดๆ แล้วก็ที่เป็น golden สี่ตัว ส่วนตัว mythic ไม่มาเลย โอ้โห เหลือจะชื่อ เหลือจะชื่อ ไปรวมกันนะครับ ไปรวมกัน ได้กี่ตัวไม่รู้นะครับ แต่ไปรวมกัน เดี๋ยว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  เกือบรวมตัวที่มี buff ไปนะครับ น้ำตาไหลเลยนะ เอา Rainbow Coin V ไปรวมเนี่ย <laughs> น้ำตาไหลเลยนะ ขั้นตอนนี้คือแบบต้องใจเย็นๆ กี่ตัวเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวเลยอยู่ ได้อีกสักตัวปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ได้อยู่ ได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ที่เหลือนะครับ เกลือฮิมาลัย เกลือฮิมาลายัน <laughs> สีชมพูแป๋วเลย เฮ้ย แย่ละ โอเคยังอยู่ โอ้โห ตกใจ โอ้โห ใจหายแวบเลย มันมีตัวนี้ด้วยนะครับ ไอ้เกลือฮิมาลัยเนี่ย ที่เป็น buff Rainbow Coin V ผมก็ตกใจนึกว่าไปรวมซะแล้ว โอเค เช็คก่อนนะ recheck นี่ไง นี่ไง โอ้โห ดีนะ recheck อือหือ อือหือ <laughs> หัวจะปวด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ถ้ามันแตกนะ ผมบอกเลย ถ้ามันแตกนะ อืม มีเครื่อง มีเครื่อง เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ได้มาที่เป็น golden เนี่ย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ของเก่านะครับ ได้มาหกตัวนะครับ Pixel Wolf ที่เป็น golden หกตัว ส่วนตัวที่เป็นระดับธรรมดาเนี่ย เออ น่าจะ เท่าไหร่อ่ะ มันมี buff ที่เป็น Rainbow Coin ด้วยนะครับ ไม่ได้ดูนะครับ ตอนที่มันสุ่มได้เนี่ย มันมีมาเป็น Rainbow Coin หรือเปล่า เออ น่าจะเหลืออีกประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ Pixel Wolf ที่เป็นระดับธรรมดาเนี่ย ส่วนเกลือฮิมาลายันนะครับ ได้มาเป็นระดับ golden หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัว สี่ร้อยล้าน Fantasy Coin คือแบบ ไม่ได้ mythic เลยนะครับ <laughs> โอ้โห เหลือจะเชื่อจัด แล้วก่อนหน้านี้คือแบบผมสุ่มไปหนึ่งร้อยล้านนะครับ ไอคลิปที่เปิดได้ตัว mythic อ่ะ มันมาสองตัวเลยนะครับ เปิดในคลิปได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เปิดนอกรอบเนี่ยมาอีกหนึ่งตัว ในหนึ่งร้อยล้านนั่นแหละนะครับ แล้วทำไมตอนนี้สี่ร้อยล้านไม่มาเลยฮะ ไม่มีดวงเลย <laughs> อ่ะฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ สูตรเดิมเลยนะครับ หนึ่งตัวหนึ่งกล่อง หนึ่งตัวหนึ่งอัน คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเยอะเลยอะมาแป๊บเดียวนะครับ แต่ใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยคือโคตรนานนะครับ อัดคลิปแป๊บเดียว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย